โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนด้วย วันนี้เราก็จะมาสอนทำดาบเวดู <coughs> คือดาบอย่างนี้เลย เนี่ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกแป๊บ ปรับกราฟิกก่อน นี่ ก็จะเป็นดาบอย่างนี้เลยนะ เอฟเฟกต์สวยมากเลย เราก็จะมาสอนทำกันนะ มันก็จะอยู่ข้างๆเกาะไอ้ไหนวะ เกาะแรกอยู่ตรงไหนอะนี่นี่นี่ มันก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู เดี๋ยวเมาส์ชี้ให้ดู น่ะ ไอตรงเบคอนนะ เนี่ยไอตรงเบคอนพวกเนี้ย นะไอพวกเบคอนพวกเนี้ย มันก็จะอยู่ โอ้ย มันก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะเกาะเดี๋ยวไปเกาะกันเลย โอเค โอ้ยแหลกแหลกแหลกแล้วทีนี้ให้พวกเรามาตีมอนตรงนี้นะครับ <coughs> เนี่ย มันก็จะ drop เนี่ยมันจะเขียนอยู่ไอเลนไอ drop มันจะ drop off ไว้5%แบบไหนว่า off ไว้ นี่ off ไว้นี่ ไม่ติดวะ คลิกเมาส์ดิ เออ นี่ไง เนี่ย off ไว้ หาไม่ยากนะ ตีไปเรื่อยๆแล้วก็ drop คูณ 2ยิ่ง drop ง่าย โอเค ส่วนวิธีทำต้องมีแมว แล้วก็ off ไว้ แล้วก็คาตานะ แล้วก็เงิน300 ล้าน ส่วนผมก็ทำไปแล้ว ก็เหลือเงินประมาณ55 ล้าน ก็จนเลย จนเลย นี่เราก็จะได้อย่างนี้มา นี่ <coughs> ไปรีวิว skill กัน มา skill แรกก็เป็นการเนี่ย cooldown ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ส่วนตีปกติก็เป็นเงี้ย ใครวะเนี่ยเวอร์จิล เวอร์จิลมาไงเนี่ย เอโยพี่บ่าว เอฟเฟกต์แอนิเมชันตีก็เป็นอย่างนี้ อ่ะมา ท่าแรกก็เป็นการ ฟัน เอ้ยไม่ใช่อย่างเงี้ยปาดแบบเป็นคลื่นอ่ะ เจิบเจิบเจิบ ท่าสองเนี่ยให้ดูนะมันเป็นเงี้ย ปึ๊บ แรงใช้ได้อยู่ แล้วตีแบบมันติดพิษอะ skill C ก็เป็นการแบบ กระโดดตีลังกาม้วนตัวแล้วก็ฟันเป็นเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดูใหม่นะ skill C บูม ต้องใช้ไกลๆอ่ะ แบบ ฆ่ามันพวกนี้ก่อน ต้องใช้ประมาณหลังเวอร์จิลเนี่ย skill C โอเคต่อมาก็เป็น skill V skill V ก็เป็นการ ยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจ เป็นการแบบ มันอะตอมิกใน The Strongest อะเนี่ย เออเหมือนจริงว่ะ ส่วนตัวคิดว่า skill X น่าจะโกง เพราะทำให้มอนขยับไม่ได้ แล้วก็ คนก็ขยับไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ จบคลิปนี้ด้วยการฟันมัน เอ๊ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมกด skill X เอ๊ะ cooldown นานอยู่นะเนี่ย นี่แล้วก็ปล่อยแต่มันก็เป็นแบบ ดูเพลินๆมันก็เหมือน skill ฟอร์เรนเลยนะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายจูมัว